ถาม อยากตัดใจจากคนที่เขาไม่ได้ชอบเราและไม่รู้ว่าเราชอบเขา แต่ปัญหาคือเขายังคงโทรมาเป็นประจำ พยายามเตือนตัวเองไม่ให้ไขว่คว้าหรือหลงนึกไปว่าเขามาชอบเรา เพราะเข้ากันในแบบแฟนไม่ได้แน่ๆ ทำอย่างไรจะตัดความรู้สึกให้ขาด หากไม่รับโทรศัพท์เลยเขาคงงงและเสียน้ำใจ เพราะดีๆกันมาตลอด แต่หากรับโทรศัพท์ไปเรื่อยๆก็คงต้องวุ่นวายใจไม่เลิกเข้าทำนองเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ตอบ อุบายง่ายๆที่ได้ผลนะครับ รับครั้งไม่รับครั้ง ใจคุณจะห่างไปเองคือจิตของคนเรานะครับถ้าเห็นการติดต่อมาจากบุคคลอันเป็นที่ใฝ่ฝันจะรู้สึกดีใจลิงโลดเหมือนฝันหวานกลายเป็นจริงขึ้นมาวูบหนึ่ง เมื่อเสพติดวูบนั้นเรื่อยๆ ก็จะอยากเสพอีกเหมือนลิ้มช็อกโกแลตรสโปรด คืออยากเห็นการติดต่อมาจากเขาหรือเธออีก แต่ถ้าพิจารณาแล้วว่าใจเรากับใจเขาไม่เสมอกัน เขาเห็นเราเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นที่ปรึกษาเป็นหลักให้อบอุ่น ทว่าเรากลับเห็นเขาเป็นหวานใจ ซึ่งก็น่าเกรงว่าถ้าเขารู้เข้าคงเสียความรู้สึกและห่างๆกันไปด้วยเหตุผลที่ไม่ค่อยโสภา เช่นนี้ก็ต้องแก้ที่ใจตัวเองโดยทำให้รู้สึกว่า เราเปลี่ยนรสหวานให้เจือนจืดลงด้วยตนเองซึ่งก็คือกำหนดไว้ล่วงหน้าว่าการติดต่อมาจากเขาไม่ใช่เอาไว้รับอย่างเดียวแต่เอาไว้ปฏิเสธด้วย การที่เราทำด้วยความสมัครใจด้วยความเล็งเห็นโทษของการตามใจตนเองจะทำให้ไม่เสียใจไม่รู้สึกผิดหวังไม่รู้สึกเสียหน้าที่เป็นฝ่ายถูกปฏิเสธ แต่เราเลือกที่จะถอนสมอถอนรากของความวุ่นวายใจในอนาคตโดยไม่มีใครบังคับ การเป็นตัวของตัวเองทำเรื่องถูกเรื่องควรนั้นยิ่งบ่อยเท่าไรก็จะยิ่งหนักแน่นเชื่อมั่นและนับถือตนเองมากขึ้นเท่านั้น อารมณ์ฝันหวานจะเหมือนภาคของเด็ก ส่วนเหตุผลที่ถูกที่ชอบจะเป็นภาคของผู้ใหญ่ เมื่อผู้ใหญ่โตเต็มตัวขึ้นมาเป็นคุณเต็มที่ ภาคเด็กก็จะหายตัวไปเองเลิกติดใจอะไรจะเอาอย่างฝันได้โดยไม่ต้องปลอบประโลมกันมาก ถ้าครั้งไหนไม่รับสายให้หาอะไรทำวุ่นวุ่นและบอกตนเองว่านั่นเป็นความจำเป็น คือจำเป็นในส่วนของเราที่จะตัดต้นเหตุแห่งความเจ็บปวดทิ้ง เพื่อไม่เสียน้ำใจก็อาจส่งข้อความขอโทษตามหลังไปสักหน่อยบอกว่ากำลังยุ่งยังคุยไม่ได้ วิธีนี้อาจใช้ไม่ได้ในกรณีที่คู่ไหนตกลงว่าเลิกกันแล้วแต่ยังมีการโทรตามตื๊อเป็นประจำนะครับ ต้องแยกแยะว่าเป็นคนละกรณี กรณีนั้นคือการโทรตื๊อแต่กรณีนี้คือการโทรคุยธรรมดา เขายังไม่ได้ผูกใจไม่ได้คิดง้อขอคืนดีใจเราเองที่ผิดปกติไป ซึ่งเป็นธรรมดาของความใกล้ชิดผูกพันระหว่างหญิงชาย ยากมากที่จะคงความรู้สึกสะอาดสะอาดไว้ให้ตลอดรอดฝั่ง
ความรุ่งเรืองบันเจิดจับตา ลึกซึ้งแปลก เพียงรักแรกบันดาลปิติเอ่อล้นพันนา เห็นลีลา พาใจ ให้เย็นตระหนัก นิ่ง